เรื่องดีๆ CPF วันนี้ค่ะสุกี้พาคุณผู้ชมมาที่ศูนย์เอราวัณสำนักการแพทย์กรุงเทพมหานครนะคะ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งหน่วยงานค่ะ ในการให้บริการประชาชนสู้ภัยโควิด -19 และ CPF ของเราค่ะก็ยังคงเดินหน้าอย่างต่อเนื่องนะคะนำอาหารคุณภาพพร้อมทานและเครื่องดื่ม ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติงานตลอด 24 ชั่วโมงด้วยบรรยากาศจะเป็นอย่างไรนั้นตามสุกี้มาเลยค่ะ
จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ตั้งแต่ปี 2563 จนถึงการระบาดระลอกใหม่ในประเทศไทย CPF เร่งเดินหน้าส่งมอบผลิตภัณฑ์อาหารคุณภาพปลอดภัย ในโครงการ CPF ส่งอาหารจากใจร่วมต้านภัยโควิด -19 อย่างต่อเนื่อง ล่าสุดบริษัทได้มอบอาหารพร้อมทานจำนวน 1,260 แพ็คพร้อมติดตั้งตู้แช่เย็น ให้ศูนย์บริการการแพทย์ฉุกเฉินกรุงเทพมหานครหรือศูนย์เอราวัณเพื่ออำนวยความสะดวกแก่เจ้าหน้าที่ที่ทำงานอย่างหนักตลอด 24 ชั่วโมง ในการประสานงานเพื่อจัดส่งผู้ป่วยและผู้ติดเชื้อโควิดที่ไม่แสดงอาการ ไปรักษายังสถานพยาบาลต่างๆ ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และโรงพยาบาลสนาม โดยมีนายแพทย์สุขสันต์กิติสุภกร ผู้อำนวยการสำนักการแพทย์กรุงเทพมหานคร และนายแพทย์พรเทพแซ่เฮงผู้อำนวยการศูนย์เอราวัณรับมอบ
ในภาพรวมแม้ว่าผู้ป่วยจะมีมากขึ้น แล้วก็เริ่มทรงตัว แต่จำนวนเตียงที่เรา หาจัดสรรก็มากขึ้นเรื่อยๆและสุดท้ายเราเชื่อว่าเราจะสามารถดูแลผู้ป่วยโควิดในพื้นที่กรุงเทพถ้าไม่ระบาด เป็นระลอกที่4นะครับที่มากเกินวันละ 10,000 คนนะครับ เราคิดว่าเราน่าจะเอาอยู่ทาง CPF นะครับที่มาบริจาคอาหารแช่แข็งนะครับ เพื่อให้บุคลากรทางการแพทย์ได้มีไว้รับประทาน เวลาที่เราเป็นนักรบชุดขาวที่ออกรบทำสู้สงครามกับผู้ป่วยโควิด -19 เนี่ยนะครับ แล้วเราเองก็อาจจะต้องได้รับกำลังสนับสนุนจากภาคเอกชน ซึ่งก็ต้องขอบคุณภาคเอกชน โดยเฉพาะ CPF นะครับที่มามอบอาหารให้ทางศูนย์เอราวัณสำนักการแพทย์กรุงเทพมหานครนี้นะครับ
เดิมทีศูนย์เอราวัณเนี่ยก็เป็นสายด่วนสุขภาพไว้สำหรับฉุกเฉินอยู่แล้วนะครับ แต่มาช่วงโควิดเนี่ยช่วยในการบริหารจัดการเตียงสำหรับผู้ป่วยโควิด นะครับ ดังนั้นเนี่ยศูนย์เอราวัณเราก็จะมีรับหน้าที่เพิ่มเติมก็คือในการรับเคสนะครับที่เป็นผู้ป่วยนะครับ ถ้ากลุ่มที่มีอาการเปลี่ยนแปลงอย่างเช่นมีไข้สูงหายใจหอบเหนื่อยไอเป็นเลือดเนี่ยกลุ่มนี้เราจะรีบดำเนินการหาเตียงให้เร็วที่สุด งานฉุกเฉินต้องทำ24 ชั่วโมงครับไม่มีวันพัก แต่กองทัพเนี่ยเดินได้ด้วยท้องครับเราได้รับการสนับสนุนจากบริษัท CP ทำให้เจ้าหน้าที่ที่ทำงานเนี่ยไม่ต้องไปภาวะพะวงกับการหาเดินไปซื้อของกลับมาปุ๊บตอนเช้าทานปุ๊บออกทำงาน กลับมาเที่ยงมีข้าวทาน ตรงนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางบริษัทด้วยครับ
สำหรับอาหารที่นำมามอบในครั้งนี้ประกอบด้วยเมนูที่หลากหลาย เช่น ข้าวไก่ผัดฉ่า ข้าวผัดไส้กรอกปลา ข้าวหมึกแซบ สปาเกตตี้กะเพราไก่ สปาเกตตี้คาโบนาร่า ราเมนโฮลวีตผัดขี้เมาอกไก่ และเกี๊ยวกุ้งสับ
ปกติก็ทานเป็นประจำนะคะ เพราะว่าอาหารของ CP สดสะอาดแล้วก็อร่อยนะคะ เบื้องต้นก็สะดวกทานง่ายนะคะ แล้วก็ไม่เสียเวลาที่เราจะลงไปซื้อข้างล่างนะคะ วันนี้ดีใจที่มีทางหน่วยงานให้การสนับสนุนอาหารกับทางเจ้าหน้าที่ของศูนย์เอราวัณนะคะ ปกติเจ้าหน้าที่จะทำงานกันตลอด 24 ชั่วโมง ก็จะมีการผลัดเปลี่ยนลงไปซื้ออาหาร สิ่งเดียวที่เราพึ่งก็คืออาหารจาก CP ค่ะ
ก่อนหน้านี้ CPF ได้มอบอาหารพร้อมทานจำนวน 8,820 แพ็ค และน้ำดื่ม 4,410 ขวด ให้โรงพยาบาลสนามเอราวัณ 1 ศูนย์กีฬาเฉลิมพระเกียรติบางบอน นอกจากนี้ยังสนับสนุนเนื้อหมู เนื้อไก่สด ไข่ไก่ น้ำดื่มและข้าวสาร ให้โรงพยาบาลสนามจังหวัดนครราชสีมา สระบุรี ลำพูน และในพื้นที่ต่างๆอย่างต่อเนื่อง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักรบเสื้อกาว อาสาสมัคร และผู้ป่วย ได้มีอาหารคุณภาพทานอย่างเพียงพอ โครงการ CPF ส่งอาหารจากใจร่วมต้านภัยโควิด-19 สอดคล้องตามดำริของท่านประธานอาวุโสธนินทร์ เจียรวนนท์เครือ CP ที่ต้องการระดมทุกสรรพกำลังช่วยเหลือภาครัฐ รับมือด้านสาธารณสุขได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารให้กับสังคมในภาวะวิกฤต CPF พร้อมเคียงข้างคนไทยและประเทศไทยฝ่าวิกฤตโควิด-19 ไปด้วยกัน